บีบี
เจเจหัวคิ้วเป็นอะไร
ทำไม
เจเจหัวคิ้วเป็นอะไร
เป็นไรอ่ะเป็นสิว
เออ
หัวคิ้วเป็นไรอ่ะเจเจ
จริงเหรอ
หัวแตกเหรอ
ละ ประเด็นละ
ประเด็นละ
สามสอง
เออ
สองหนึ่งมา
สังเกตได้ดาราแล้วตอนนี้
อ่ะแคมเปญวันนี้เลยนะคะเป็นการเปิดตัว
ครับผม
ก่อนอันนี้เคยลงรูปไปแล้ว
ครับ
วันนี้เป็นการแบบเป็นอีเวนต์เต็มตัว
ครับผมอ่าวันนี้เราก็อยู่กันในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเนี่ยได้กลับมารวมตัวกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
ใช่ครับ ฟังอยู่ครับ
จริงๆก็อยากฝากทุกคนนะคะภาพยนตร์โฆษณาของพวกเราทั้งสี่คนค่ะเติมเต็มคำว่าเพื่อนค่ะ
ครับ
สดๆร้อนๆเลย
อยากอยากถามนิยามเติมเต็มคำว่าเพื่อนของแต่ละคนค่ะ
สำหรับปังนะคะเพื่อนเพื่อนก็คือคนที่คอย support เราค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรนะคะ จริง ๆ แล้วปังก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะค่ะ ก็จะมีเพื่อนหลาย ๆ คนที่เราคอยให้กำลังใจกันเสมอหรือจริงๆแล้วทุกๆวันเนี้ยที่เรามีงานมีงานที่ดีมีเพื่อนที่ดีก็คือทุกคนคอยอยู่เบื้องหลังเราคอย support เราเสมอ
เสริมจากมะปรางไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะแล้วผมก็คือเออเป็นคนที่เหมือนกับ sync กับเราโดยที่แบบบางครั้งเราไม่ต้องหาเหตุผลก็ได้อะมันดูแบบเป็นในแง่ความรู้สึกมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะคุยหรือไม่คุยเจอหรือไม่เจอกันนานขนาดไหน เราก็ยัง sync กันเหมือนเดิมครับ
ของผมก็น่าจะใกล้ๆกันครับมันคือเติมเต็มพร้อมเพื่อนมันก็คือการเติมเต็มความสบายใจแล้วก็ความสุขไปด้วยกันครับผม
ครับก็สุดท้ายแล้ววันหนึ่งที่แบบว่าเรามีความสุขเนี่ยเราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนเราฟังใช่ไหมครับหรือว่าวันหนึ่งที่เรามีความทุกข์เนี่ยเราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนเราฟังเหมือนกันแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาคือเพื่อนเนี่ยไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์เนี่ยก็อยู่ด้วยกันหมดเลยครับ
ถามในส่วนของตัวโฆษณาบ้างค่ะ
ครับผม
บรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็สนุกมากเลยครับเพราะว่าเราก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับผมทีมงานทุกฝ่ายเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่รวมถึงเราด้วยก็เต็มที่มากๆเลยครับ
ครับผม
แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์แรกของผมและคนอื่นๆมั้งที่เราได้ถ่ายทำภาพเอ่อหนังโฆษณาที่มัน based on true story จริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็ประทับใจอยากขอบคุณพี่ๆทีมช้างในในแง่ทั้งโอกาส แล้วก็ในแง่แบบโปรเจกต์ที่มันดีๆ และน่าสนใจแบบนี้
มัน remind กับชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วสิ่งที่ฉายอยู่ก็คือสิ่งที่พวกผมเคยนั่งทำกันมาจริงๆอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบอย่างอย่างย้อนไปตอนสมัยเลือดข้นคนจางอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เคยมีแบบฝึกหัดบางอย่างที่ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำไมเราถึงแบบต้องมีโจทย์ที่จะต้องร่วมกันเขียนบทกันขึ้นมาเอง แต่จริงๆสุดท้ายมันมันทำให้เราทำให้เรามีวันนี้ด้วย บวกกับทำให้วันนั้นเรารู้ว่า เอ้ยเอ่อความสัมพันธ์กับเพื่อนเราอ่ะมันมีค่าขนาดไหน เพราะว่าการเขียนบทมันเขียนคนเดียวไม่ได้อะมันเหมือนกับว่าสุดท้ายมันก็ต้อง sync ไปกับเพื่อนด้วย
อ่ะสุดท้ายค่ะ
ครับ
อยากให้ฝากแคมเปญพร้อมกับกิจกรรม
ครับก็วันนี้นะครับถือว่าขออนุญาตฝากแบบจริงใจที่สุดก็คือแบบว่าน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ ที่หลังกล้องอย่ายิ้มขนาดนั้นครับผมขำตาม
<laughs>
เอ่อฝากด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญดีๆแล้วก็คิดว่าในแคมเปญต่อๆไปน่าจะน่าสนใจแล้วก็สนุกไม่แพ้กันรวมถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องกิจกรรมรูปถ่ายกิจกรรมเติมเต็มคำว่าเพื่อนต่างๆ
ครับ
ก็อยากจะให้มาร่วมกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าคำว่าเพื่อนมันอยู่ในสายเลือดทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook
ChangWorld นะคะ ก็ไปติดตามกิจกรรมของรางวัลแล้วก็หรือว่ามีกิจกรรมของพวกเราที่ได้แชร์ลงไปในเพจช้างด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ
ครับผม
อ๋อฝากกิจกรรมเป็น friendship นิดนึงค่ะ
อ่ารวม
อ่าตะกี้ก็หมายถึงว่าก็รวบรัดอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ เป็น Friendship Shot นะครับผม คือปกติเวลาเราถ่ายรูปหรือถ่ายแบบรูปกรุ๊ปเนี่ย เราอาจจะถ่ายธรรมดาแบบเฮ้เฮ้เฮ้อย่างนี้ แต่คือมันมี challenge ต่างๆ ที่อยากลองดูว่ากรุ๊ปเพื่อนของคุณเนี่ยจะ create ออกมาเป็นท่าอะไรนะครับผมก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆครับ รับรองว่าทางช้างเนี่ยเขามีของรางวัลที่รับรองว่าคนที่เล่นกิจกรรมทุกคนจะถูกใจแน่นอนครับ
เหมือนมีตัวอย่างใน ChangWorld ด้วยเหมือนกัน
ใช่มีอยู่แล้ว พวกเราไปทำตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ